ถึงเวลาแล้วนะครับวันนี้เราจะมาประกอบ ห้าเก้าชักห้า สี่วาล์วนะครับจาก HiSPEED กันนะครับตัวนี้เป็นฝาตัวท็อปนะครับผม วาล์วยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดนะครับจากทาง HiSPEED นะครับผมสำหรับลูกห้าเก้านะครับเป็นชุด kit นะครับตอนนี้อุปกรณ์พร้อมกันแล้วทั้งหมดนะครับ พร้อมกับชุดคลัตช์มือนะครับไปดูวิธีขั้นตอนการประกอบกันผมไป อ่ะโอเคนะครับผมก็ตอนนี้ให้น้องเกมนะครับนี่ ประกอบนะครับเกียร์กับกระปุกเกียร์ อ่าประกอบไปแล้วนะครับผมก็ตรงนี้อาจจะมีดัดแปลงนิดหน่อยต้าดูอันนี้ก็หลบก้านนะครับนิดนึง แล้วก็นี่ก้านคือพี่รุนพี่รุนครับพี่รุนเรียกว่าอะไรนะกัดเกียร์ ใช่ไหมครับอย่าซื้อโอ้ยึดซื้อด้วยนี่ ล็อกไม่ให้ข้อมันขาดเหรอเกมใช่ไหมอ๋อเนี่ยก็คือเนี่ยเนี่ยเรากระกล้องดูเลยครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้เรากัดกี่ด้านนะด้านเดียว ใช่ไหมเกมด้านเดียวอ๋อเรียบร้อยนะครับผมก็นี่ก้านเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับอ่ะ อาจจะไม่ชำนาญ อ่านะครับผมอันนี้ข้อจบไปข้อนี้ชักห้านะครับข้อชักห้าย้ายตานะครับผมเป็นก้านสองจังหวะนะครับทำน้ำมันเลี้ยงก้านเหมือนเดิมปกติก้านสองจังหวะจะไม่มีน้ำมันเลี้ยงก้านนะครับพวกทูทีนะครับผมเรียบร้อยหมดแล้วก็ เสื้อนะครับผมก็ประเก็นประมาณสามมิลนะครับอันนี้เป็นบอกก่อนนะครับประกอบใน body ปาวาน แอล อี ดี นะครับแต่เราใช้ระบบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทั้งหมดเลยนะครับทั้งโซ่ทั้งข้อนะครับแล้วก็เสื้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันยาวกว่าเสื้อเดิมปาวาน แอล อี ดี แล้วนะผมก็ยังจะมีปากินอีกประมาณสามมิลนะครับแต่หัวน่าจะชนบางโคนนะครับคิดว่าแล้วก็เรื่องคลัตช์มือนะครับผมใช้เป็นฝาคลัตช์แท้นะครับเบิกศูนย์นะผมตัวนี้ก็ฝาเปล่าๆหน้ากับประมาณพันปลายๆนะผมแต่ว่ามีการแปลงนะครับนิดหน่อยนี่ดูเลยครับตรงนี้ก็คือแปลงแล้วนะครับเราสามารถไปใส่กับเค้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเก่าก็ได้นะครับ ใส่ได้เลยนะแต่ว่าเราใช้เป็นเค้งปาวานอยู่แล้วนะครับคือตรงนี้มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับแล้วก็ชุดคลัตช์อะไรนี้ก็คือมาทั้งชุดเลยนะครับ สองพัน ทั้งหมด สองพัน ต้นๆ นะครับแล้วก็ไม่เอา เจาะไม่เจาะคันสตาร์ทนะครับตัวนี้เป็นฝา เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวเก่านะครับจะรูเติมน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวใหม่รูน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือจุดสังเกตนะครับผมแล้วก็พวกประกับอะไรพวกนี้ก็ สายคลัตช์นะครับ ใช้เป็นของ เอ็ม เอ็น เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็มือคลัตช์กับประกับนี่ก็ใช้เป็นของ Sonic นะครับอันนี้ของธรรมดาอันนี้สายคลัตช์แท้นะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยครับเขาเรียกว่าหูคลัตช์ นะหูคลัตช์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับเราจะใช้ระยะเดิม เอ็ม เอ็กซ์ หมดเลยนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้อ้อเรื่องฝาลืมบอกเลย เรื่องฝานะครับ บางคนถามว่าวาล์วใหญ่ไหมก็ตัวนี้เป็นฝาตัวท็อปสำหรับลูกห้าเก้านะครับเป็นวาล์วยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไอ ดี จะเป็นยี่สิบสี่นะครับไอเสียเป็นยี่สิบเอ็ดมิลนะครับก็วาล์วก็จะเท่าๆกับพวกลูกหกหกเลยนะครับแต่ว่าเบ้าตรงนี้ก็คือจะแคบกว่าสำหรับลูกหกหกนะครับเรามาใส่ใน อ่าลูกห้าเก้าเนี่ยมันต้องมีการหลบปอกนะครับเดี๋ยวตรงนี้คือพี่รูนจะจัดการนะครับ อ่านี่จะหลบปอกนะครับตรงนี้ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของกันอยู่นะครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึง ใช่ไหมครับช่าง เจยเจย <laughs> ตอนนี้ก็จะทำพี่รุนจะทำเป็นคลัตช์มือใช้ใช้อะไรนะครับเขาเรียกว่าอะไรใช้เวทเป็นเวทเหล็กเออเป็นเวทเหล็กเลยนะผมก็คร่าวๆประมาณนี้อ่ะนี่ก็ลูกลูกสูบนะครับ นะนะครับนี่ก็คือเป็นลูกห้าเก้าของ HiSPEED เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเวท นะครับนี่ นับน้ำหนักก็แล้วแต่นะครับเราจะใช้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับก็อันนี้พี่รูนจะใช้น้ำหนักเท่านี้อันนี้ก็คือจะอยู่อีกท่อนหนึ่งนะครับแล้วอีกท่อนหนึ่งเดี๋ยวต้องดูนู่นเลยครับเครื่องกลึงไปดูเลยให้ต้าไปดูที่พี่รุน นะครับไปดูอันนี้คือพี่รุนเอ่อเราใช้แค่ตัวอะไรครับเรียกอะไรเฟืองเหรอ
เครื่องมันตัดออก
คือเอาเอาแค่นั้น
อืม
ไอตัวที่ตัดออกไปคือคือตัดทั้งของเดิมมันใช่ไหมตัดทิ้งไปแล้วอ๋อก็คือตัดทิ้งไปเลยเอาแค่นั้น
ตัดเอาแต่เฟืองมาแล้วก็มา กัดร่องที่
ครับอ๋ออันนี้ก็คือเทียบเท่าอย่างนี้เลยพี่รุน ใช่ไหมอันนี้คือเทียบเท่าของมันเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วเราเอาเอาเฟืองนี้มา
อ๋อ
มากัดเป็นร่อง
ครับแล้วเวลาใส่ไปนี่พี่รุนต้องเชื่อมหรือว่ายึดน็อตอ่ะ
ไม่ต้องยึดน็อต
อ๋อยึดน็อตนะโอเคนะผมก็ประมาณนี้ นะครับ เอาตัดออกทำไมวะเนี่ยเอาช่างครับช่างตัดของผมออกทำไมครับ อ่ะตัดของผมออกทำไมครับ
เอาร้อยนี่
<laughs> เอาดีๆเอาดีๆครับตัดตัดปลั๊กของผมทำไม
แปลงปลั๊กครับ
อ่าบอกก่อนนะครับว่า ของผมมันจะมีปัญหาใช่ไหมตั้ง
ใช่มีปัญหา
ก็คือไม่รู้ใครนี่แหละนะครับทอกออกทอกออกจนมันเนี่ยมันน่าจะ
รวมรวม
เสียเลยลวนลวนแล้วบ้านภาษาบ้านผมคือลวนแล้วไหนขอดูหน่อยครับขอขอดูหน่อย อันนี้ก็คือไปขโมยมาจากอ่ารถของใคร
อื
<laughs> อะ
มรถแถวบ้าน
รถแถวบ้านปลั๊กแท้ใช่ไหม
ปลั๊กแท้แน่นอน
แล้วแล้วแล้วสายมันจะตรงกันหมดไหมอาตาตรงกันไหม
หน้าตรงหมดเลย
น่าจะตรงหมดพูดงี้ไม่ได้นะต้องพูดว่าตรงดิ
ไม่เดี๋ยวค่อยค่อยเสียบหาค่อยเสียบหาเอา
อ๋อเสียบหา อืม
ใช้มิเตอร์หา
ก็เอาง่ายๆครับคือรถผมอาจจะใช้กล่อง เอส สี่ ก็คือกล่องตัวนี้นะครับ ก็กล่องตัวนี้นะครับเป็นรหัส เค วาย แซด ที สี่ หนึ่ง อันนี้ประมาณ สอง พันสิบสี่ไหมได้ ใช่ไหม เค วี แซด ที สี่หนึ่ง
ใช่ใช่อะ
ตัวนี้น่าจะเป็นประมาณสองพันสิบสี่นะครับก็คือเป็นกล่อง หกสิบสี่ เค บี นะครับรถผมจะใช้กล่องตัวนี้นะครับถ้าบางคนถามว่าแล้วกล่อง เอส ห้า ทำไมไม่ดีเหรอคือมันดีครับ แต่ว่าเวลาถอดเข้าถอดออกอ่ะ
ปลั๊กเมน
ถ้าเสียบผิดทางอ่ะมันจะเสียครับซึ่งรถผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยใส่ปลั๊กแปลงนะครับอยู่พักหนึ่ง ก็เลยแล้วมาใส่กล่องตัวนี้นะครับก็จบจบกว่าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ประมาณนั้นก็เดี๋ยวให้ช่างทำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาดูตอนต่อกัน พอแกะเสร็จแล้วมันยังเป็นยังไงครับพี่รุธไหนใส่ให้ดูหน่อย
อืม
ใส่ดูหน่อยใส่ร่องนั้นปุ๊บ มันมันมีข้อดียังไงบ้างครับพี่รุธพอพอเรากัดร่องนั้นครับ
มันใช้กับคลัตช์เดิมคลัตช์หลัง
ใช่ อ๋อคัดเดิมคัดหลัง
คลัตช์หลังเดิม
ครับอ๋อจะอยู่แบบนี้เลย
ได้
อืมนิ่งไหมอ่ะ นิ่งไหมอ่ะหนักข้างโอ้ก็กลมอยู่นะต้องมีไดแอนเกตเช็คใช่ไหม อ๋ออยู่แบบนี้เลย อืมทำอะไรครับช่าง <laughs> เผาข้อเผาข้อ ต้องเผาให้แดงไหมครับ ฮะ
ไม่แดงไม่
ไม่แดงนะครับ เดี๋ยวจะใส่ข้อแล้วอันนี้เขาเรียกฝั่งฝั่งไหนนะเกมขวาหรือซ้าย ขวาไหมนี่
ขวา
อ่าขวาขวาขวาไหมพี่รุน
ขวาขวา
ขวาใช่ไหมนี่โอเค อันนี้ทำอะไรพี่รุน
หืม
ทำอะไรในนี่
ไอ้ไอ้ฟรี
ตัวล็อกเหรอ
อืม
ตัวล็อกเกียร์นะ
ล็อกกี้
โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะผมว่านะ <laughs> ดูดูดูช่างทำเลย กว่าจะได้นะ เออออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
อืม ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนอันนี้คือถ้าเราเรา ยังไงใช้สีเดิมเหรอ เราต้องเข้าเข้าเดิมทั้งหมดเลยไหม
ใช่มัน ไม่หมดครับเหลือมีอยู่สองสามเส้นรู้สึกว่า
ที่ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อ๋ออ๋อมันน่าจะไปเกี่ยวกับพวกปลั๊กไฟหน้าเลยด้วยไหมอ่ะ มันน่าจะไม่เหมือนกันนะนี่ผมไม่แน่ใจนะ
ไม่ ไม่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  มีปลั๊กที
ครับ
พี เอส ที่ไม่เหมือนสายที
อ๋อปลั๊กที
พีเอสสักเส้นหนึ่งรู้สึกว่า
พี เอส ไม่เหมือนกัน ครับแล้วต้องมีไอ้ตัวนี้เรียกว่าอะไรต้านี่ตัวนี้แดงดำนี่ไว้ตรวจเหรอ
อันนี้ตัวมิเตอร์วัดไฟ
มิเตอร์วัดไฟ โอ้แสดงว่านี่เราดมมั่วๆไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มั่วไม่ได้
ได้กี่สายแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
มันต่อผิดไปแล้วเส้นหนึ่ง
เอาจริงเหรอ
<laughs> ต่อเส้น ที พี เอส ผิด
อ๋อเอายัง
<laughs> จะออก
อ๋อเนี่ยยากครับ อันนี้คือตัวที่พี่รุนกัดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
นี่นี่
ใส่เข้าไปแล้ว
ใส่แล้ว
แล้วมันต้องแน่นแค่ไหนครับพี่รุน
ไม่โยก
อ๋อดีอย่างนั้นแล้วเวท โอ้
แล้วก็วีดใส่ไป
อืม โอ้ แหลมเลยว่างั้น แน่นไหมเกมตัวนี้ แน่นดีเลยนะ อืม
เรีย
แน่นเปรี้ยเลย แล้วคลัตช์ชุดหลังเลยใช้เหมือนเดิมเลยครับพี่รุนก็คือใช้ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นคลัตช์ของ HiSPEED เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นห้าแผ่นนะครับที่หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับตัวนี้ยังปกติอยู่ครับทำได้ห้าเจ็ดสองวาล์วแล้วนะครับแล้วก็มาห้าเจ็ดสี่วาล์วนะครับเรามาห้าเก้าชักห้า นะครับเดี๋ยวต้องดูดูนะครับว่ามันเอาอยู่ไหม ประกอบต่อนะครับตอนนี้เวลาเที่ยงคืนห้าสิบนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบชุดข้างนะครับเรียบร้อยหมดแล้วมันต้องแปลงต้องใส่นู่นทำแหวนกดอะไรเยอะแยะนะครับตอนนี้ก็ประกอบได้นะครับอันนี้ก็หูคลัตช์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับนะครับ ฝั่งจานไฟยังไม่ประกอบนะตอนนี้ให้น้องเกมเซตฝาก่อนใส่เข็มลงไปที่ฝาแล้วก็อันนี้เป็นไดสตาร์ทนะรถผมรอบนี้ไม่มีสตาร์ทเท้าแล้วนะครับก็คือเอาอะไรนะแกนสตาร์ทออกไปเลยแล้วก็เชื่อมเกียร์วนนะครับเรียบร้อยหมด ก็ไดนี่เป็นไดของ HiSPEED นะครับที่ให้มาเลยทั้งชุดนะครับ ก็สามร้อยซีซีนะครับ ใส่ลงไปตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าเป็นไดแต่งที่ บ้านเราช่างดังๆขายกันหรือเปล่านะครับดู นี่ HiSPEED สามร้อยซีซี ขณะนี้เวลา ตีสามนะครับ เป็นไงครับช่างถึงไหนแล้วครับ ถึงไหนแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ใส่ฝาครอบจานไฟนะครับแล้วก็ไอชุดอะไรนะเกมเรียกว่าอะไรละชุดเออชุดไดสตาร์ทนะครับไปถอดมาจากไดเดิมนี่ไดไดเดิมนะครับไดเดิมเนี่ยจะเป็น สิบห้านะครับจะเป็นยี่ห้อมิตซูบะนะครับ แต่ไดแต่งก็ เป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้อันนั้นจะเป็นงานของ HiSPEED นั่นแหละครับ นะ ก็ทรงมันจะคล้ายๆกันเดิมเนี่ยนะแต่ข้างในคือมันพวกขดลวดอะไรพวกนี้ทองแดงมันจะใหญ่กว่านะครับต่อโซ่อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ใส่น็อตถูกไหมครับช่าง อ่ะมั่วหมดแล้ว นู่นช่างก็ต้องรื้อคับมืออีกนะครับแต่ว่าต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูกันไอ้ที่อ่ากล่องไฟนะครับนะครับก็คือน้องต้าต่อให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไว้ <laughs> นะค่อยเบิก นะครับอยู่บล็อกใหม่ผมตัดใหญ่ไปหน่อยตอนนั้นมันจะให้ปลั๊ก เอส ห้า นะครับ ออกมาได้ เลยใหญ่ไปขณะนี้เวลานะครับตีสี่นะครับเก้านาทีเพื่อนๆยังทำกันอยู่นะครับมาดูว่าพี่รูนทำอะไรนี่ชักเข้าชักออกหลายรอบแล้วนะครับ ดู เดี๋ยวให้ดูนะครับอะไร นี่ ดูครับ มาดูครับว่าช่างทำอะไรกัน หลบปอกนะครับถามว่าหลบทำไมจริงๆคือเหตุผลของมันก็ วาล์วมันใหญ่นะครับ จริงๆวาล์วขนาดนี้มันต้องใส่กับลูกหกหกนะครับมันจะไม่ชนปอกแน่นอน อันนี้เราต้องวัด ใน ในเครื่องนะครับแล้วก็มา มาร์กเมจิกไว้
โอ้ยตั้ง
ลูกห้าเก้าแต่วาล์วหกหก
ที่เอาขับ
เนี่ยเดี๋ยวพอหลบเสร็จอะไรก็น่าจะได้
ว่า
ประกอบแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างเซตไว้หมดแล้วทุกอย่างนะครับพวกหัวลูกอะไรเนี่ยนี่ไม่ชนนะครับ นะครับนี่ก็คือหลังจากหลบเสร็จนะครับ เห็นไหมจะมีรอยนะครับ ไอดีเนี่ยจะ เยอะกว่าไอเสียนะครับ สี่มุมก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวล้างเสร็จก็ได้กันตอนประกอบแล้วครับทากาวแล้วต้องทาเยอะไหมเก็บครับจัง
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะนะ
ตายเยอะเปลือง
ทาเยอะเปลือง
ครับ
นี่เรานึกว่าทาเยอะมันจะล้นอะไรโอ้โหก็กำลังฟังเลย ปะเกนสามมิล ตอนนี้ก็ประกอบเสื้อฝานะครับเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไอเนี้ยผมจะใส่เป็นน็อต ของ HiSpeed ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวน็อตแต่งเราค่อยเปลี่ยนกันทีหลังนะครับนี่ไหมได HiSpeed นะครับเสื้อลูกฝานะครับ HiSpeed ยกชุดเลยน่าอยากลองดูเหมือนกันนะว่าสตาร์ทจะทีเดียวติดไหมนะครับชึ้งเดียวติดไหมนะเพราะว่าตอนนี้รถไม่มีสตาร์ทเท้าแล้วนะครับ ไม่คือ ไหนแล้วนี่ไม่มีแล้วนะครับเออ แล้วก็เรือนเกมหยิบเออไม่ต้องหยิบเดี๋ยวพี่เองเรือนตัวนี้เป็นของ HiSPEED นะครับที่ให้มาทีแรกนะครับตัวนี้เป็นเรือนสามสี่นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นแมปเล็กนะครับสามสี่ก็ความใหญ่นะครับถ้าให้เรียกกับรถบ้านเราก็เรียกว่า Forza แล้วกันนะครับประมาณ Forza Forza สามร้อยนะครับถ้า Forza สามร้อยห้าสิบเนี่ยจะเป็นสามสิบเจ็ดนะครับสามสี่นี่ก็คือ Forza นะครับคือจริงๆเมื่อกี้ประกอบเสื้อฝาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามันมันเกิดอาการเออเดี๋ยวเดี๋ยวสายไม่หนีบนะมันเกิดเอ่อวาววาววาวหลบหลบไม่พ้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวลูกพี่รุนต้องหลบวาวก่อนนะครับเพราะว่าลูกมันจะชนใช่ไหม
มัน
คราวนี้คราวนี้วาวชนลูกแล้วไม่ชนปอกแล้วชนแต่ลูก
เป็นลำ
อย่าห่อลิ้นเลย <laughs> ไงนะเพื่อนๆสว่างแล้วดูเวลาพี่ดูนโคตรสู้เลยหกถึงถอดมาหลบวาล์วใหม่ครับตอนนี้ก็จะประกอบกลับแล้วร้านนี้ไม่ค่อยทำรถกับกลางวันทำรถกลางคืนเราเตรียมของกันตั้งแต่ประมาณสามโมงสี่โมงนะครับก็กว่าจะแปลงกว่าจะนู่นนี่นั่นเสร็จนะมันค่อนข้างที่ใช้เวลานะครับหัวลูกก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่หลบวาล์วใหม่แล้วนะครับทากาวเรียบร้อย
เนี่ยเสื้อแบบ
นี่ก็คัดใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เออเหยียบหัว
แข็งไหมก็ไม่แข็งนะหกโมงห้าสิบเก้านาทีครับผม
แต่งงานสปาเกตตี้
ใส่ฝาวาล์วนะครับผมฝาเค็มเรียบร้อยหมดแล้วใส่เรือนนะครับผมน้องเกมลองบิดให้พี่ดูดิน้องเกมบิดดิบิดดิปาดเอออ่ะเดี๋ยวใส่คอท่อครับผมเดี๋ยวเราจะได้ติดเครื่องกันแล้ว
เรื่อง
อ่าเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ใส่ล้อนะครับผมสเตอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเอาน้องน้องใส่ท่อเสร็จเสร็จยังครับน้อง
ใช่ครับ
ครับผมขันนานมากเลยนะเราอ่ะ
หัวเล่าอ่ะวัว
อืม X-Cycle นะครับผมท่อนี้ตอนที่สมัยเป็นห้าเจ็ดนะครับก็เราจะใส่ควบคุมกับสเต็ปนี้ไปเลย
ไม่ตั้งว่าเพียเดี๋ยวจะลองทำแบบนั้นเจ๊ก่อนนะวัว
อัดไฟเรียบร้อยติดเครื่องแล้วครับเครื่องเงียบกริบโอ้โห
ได้
สุดยอดเลยครับช่างเงียบกริบเลยนะเครื่องเงียบกริบเลยนะ
ร้านไหมไหม ร้านเลยเดียวนึงเอา
ห้าเก้าชักห้าวาล์วยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ด remap by ตาต้านครศรี
ได้นะ
สุดยอดเลย
เด็ก
ไปรันได้เลย
สุดยอดเลยนะจ๊ะแน่นๆเลย โอ้โห หนึ่งคืนก็เสร็จได้ <laughs> อย่างเหนื่อย
ถ้ามาแต่เช้าจะเสร็จเร็ววันนี้
ครับผม มาเช้าช่างตื่นไหมล่ะครับ
ตื่นตาก้าไปปุ๊บ
ร้านนี้ขยันเนาะช่างตื่นแต่เช้าเลยทำรถ
มัน
หมัน <laughs> สเปคก็ชุดหัวนะครับเป็น HiSPEED หมดเลยนะครับผมเสื้อ ลูกฝาเรือน ไดสตาร์ทนะครับผมตรงนี้เป็นของ HiSPEED หมดเลย ครบเซตนะครับ ชัดเจนชัดเจนเดี๋ยวก็ตอนค่ำนะครับเดี๋ยวช่างรุนจะพาไป run-in นะครับผมก็คลิปนี้นะไว้เพียงประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับช่าง สวัสดีครับ
ยาว
ขอบคุณพี่รุนมากครับครับขอบคุณน้องเกมมากที่อยู่กันทั้งคืนเลยนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับก็เดี๋ยว ยังไงครับรอไล่ลงตัวนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาขับให้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่าบอกพี่รุนแล้วว่ารอบนี้คือไม่ไม่เอา G แล้วนะครับแต่ว่าขอสักร้อยห้าสิบพอถึงถึงไม่ช่างร้อยห้าสิบ ถึงไม่ร้อยห้าสิบฮะ พูดหน่อยเลยถึงไหม ถึงนะถึงนะก็จะได้เอาไปขี่เล่นมากนะครับเพราะว่า รถนี้เจ็ดพันกว่าโลแล้วนะครับแต่ผมมาขี่เองไม่กี่พัน อ่ะประมาณนั้นนะครับผมท่อก็ใช้ใบนี้ไปก่อนจริงๆผมมีท่ออีกใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันว่าเป็นท่อใบไหนนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ตัวแรก